เลยนะครับ เบรกติดนะครับ สาเหตุทำให้มอเตอร์ไม่หมุน แล้วก็ทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับผม ก็ฉีดสเปรย์ล้างตัวนี้หน่อยครับผม ให้มัน ลื่นนะครับ เกาะสปริงเลย โอเค ครับผมนำมอเตอร์เข้าที่เดิมเลยนะครับ ยึดน็อตมอเตอร์เลยนะครับ ทั้ง4ตัวนะ ใช้ควงสั้น ใส่ตะขอเบรกเลยนะครับ โอเค ผม จะบีสักหน่อย ให้โถปั่นเข้ารู ลูกยางนะครับผม เข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องล็อกให้แน่นนะครับผม โอเค ก็ใส่ connector เข้าไปเลยนะครับ
มันย่อยออกใส่นะ
ก็เบิ่งหนึ่งตอนมันย่อยอะนะ
โอ้สายแตก
ทำนี่ก็คือกัน
เนี่ยสายห้าก็จะแตกเนี่ย เห็นบอกมันแตกวะ ไปเบิ่งน้ำผุนมันสิเห็นเนี่ย
เห็นเบิดนั่นล่ะ
เนี่ย เห็นมัน
เสียบปลั๊กไฟทดสอบมอเตอร์เลยนะครับ โอเคนะครับ หมุนนะครับผม ปั้นแห้งกำลังหมุนนะฮะ ลองถังซักเลยนะฮะ โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงหน่อยนะครับผม ขอขอบพระคุณครับ